ข้างล่างหรือข้างบนวะ นี่ปะ โอ้โห ทางออกพองดิดิ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Ferfeed Tv เฮ้ยใครส่งข้อความมาวะ ยังไงอะ มันเป็นยังไงครับ มึงตาย เอ้าอะไรวะเอ้ย what อะไรอะเกิดอะไรขึ้น เมื่อกี้อะไรวะ คุณผู้ชมคุณผู้ชมเห็นเมื่อกี้เห็นอะไรไหมครับอ่า ยังไม่ทันเปิดรายการเลยเมื่อวานหรือเปิดไปแล้ววะ <laughs> ไม่เป็นไรครับ ลืมแล้วช่างมัน ไม่ได้เล่นเกมจะบอกว่านานก็ไม่นานนะ แต่ช่วงลงคลิปไปช่วง มันอ่ามันก็นานเลยนี่หว่า วิเจอไฟฉายแล้วฮะคุณผู้ชม โอเคเมื่อกี้อะไรวะ ส่งข้อความมาบอกว่าเราเราจะตายนะครับ เราจะต้องหาอ่า มันเรียกว่าอะไรวะอุ้ย เฮียแล้วมันเปิดได้ไงวะ What อุ้ยอันนี้คอบาร์บอ ไม่ใช่หยิบหยิบคอบาร์แล้วแล้วมีผีโผล่นะเว้ยไม่เอานะเว้ย ยังไงฮะ เจอไหมมีผีไหมไม่มีนะ โอเคไม่มีครับคุณผู้ชมฮะ โห อะไรไว้นี่บ้านเราใช่หรือเปล่าอุ้ย อะไรวะ ไม่มีไม่มีใจเย็น โอเคครับเราเปิดกล่อง โอเคครับเราได้เวลาเปิดสวิตช์ไฟแล้วเฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย มันคืออะไรวะ ไม่เอานะ ใจเย็น ต้องไปหาเซฟนะครับ หาเซฟเพื่อเอาปืนเหรอ เฮ้ยยิงผีได้อะโอ้โหมาลี บียิงให้ไส้แตก ว่าแต่ว่าอ่าเซฟเราอยู่ ตรงไหนวะเนี่ยเซฟอยู่ไหนครับ ผมไม่มั่นใจว่าเสียงผมแปลกไปหรือเปล่านะครับท่านผู้ชม <laughs> เฮ้ยนี่ไงเซฟ ฉันโอ้โหนี่บ้านมึงจริงไหมวะเนี่ย แม่งจำรหัสตู้ตู้เซฟไม่ได้ ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปหาเซฟรหัสเซฟ ว่าแต่รหัสเซฟอยู่ที่ไหนวะ โอเคครับเราจะต้องหารหัสเซฟเพื่อเปิดเอาอาวุธปืนนะครับผมนี่เปล่าวะ เอาว่า น่าจะหกหกแปดสองห้า อุ้ย กดผิด ขอไปท่านท่านผู้ชมนะฮะ หกแปดสองห้านะครับผม หกแปดสองห้า หกแปดสองห้าต้องมานั่งจำรหัสอีกโอ้โห ไหนวะ มึงโดน ยิงผีได้ด้วยโอ้โหสุดยอดไปเลยวะ ฮ่าฮ่าฉันได้ปืนแล้วเว้ยโดนโอ้โหมีปืนด้วยมึงโดนเฮ้ย ยิง ยิงอ่ะอ้าว แล้ว มึง ให้เปิด กูมาทำไมในเมื่อมัน ยิง ยิงไม่ได้ไม่ได้ไอ้โอ้ เชี่ยอะไรวะ โอ้โห ไม่ไม่ไม่ เราโอ้โหเราต้องตั้งมั่น ตั้งจิตตั้งมั่นตั้งอธิษฐานว่าเราแข็งแกร่งเราต้องไม่กลัวมึงตามกูมาไหมไม่ไม่ มีปืนแล้วมึงยิง มึงให้ปืนกูมาทำไมในเมื่อมีปืนแล้วมันยิงไม่ได้โอ้ยโอ้ ไอ้ที่มันโผล่มาเรื่อยๆเลยคุณผู้ชม คุณผู้ชมอ่าอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับช่อง Ferfeed Tv ด้วยนะครับ ขายของเนี่ย เอาหน้าเราก็แค่เดินไปตามเส้นทางนี้แล้วเราก็จะ ปลอดภัยโอ้ย เหี้ยแม่ง มึงจะโผล่เฮ้ยทางว่ามันจะโอ้โห แล้วปืนมัน ไปเอาปืนมาออกจากเซฟแต่ไม่ยิงไม่ได้มันเอามาเพื่ออะไรวะนี่เราเดินว้าว ว้าว อย่า อุ้ย เยอะอุ้ยตรงนั้นอะไรอ่ะมันน่าจะเป็นของสำคัญนะครับคุณผู้ชมโอ้โห มึงเอ้ย อะไรอ่ะ วัด กระดาษเหรอ Candle โอ้โหนี่กูต้องหาของเหรอ โอ้โหแล้วมันจะไปหาที่ไหนวะเนี่ย เฮ้ย มีประตูนะครับคุณผู้ชม มึงเลิกโอ้ย มึงโอ้มึงเลิกหลอกกูสักทีเถอะอุ้ย อะไรอ่ะ เธอเอ้าทำไม เรากลับมาอยู่นี่วะ โอ้ my god อะไรวะอะไรปืน ปืนปืนหาย ต้องเราต้องผมว่าเราต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วครับคุณผู้ชมครับ ไอโอ้โหปืนแม่งก็ทำอะไรไม่ได้หลอกให้ดีใจนี่ว่าว่ามีปืนแล้วว้า โอ้ยเวนเอ้ยไม่ เราต้องทำเลยวะ ต้องทำอะไรเนี่ยไม่ลกไม่ลกใจเย็น นี่อะไรอ่ะโอ้ ผมรู้แล้วเราต้องเก็บเก็บ เก็บกระดาษแล้วข้างบนโอ้โหแล้วข้างบน เดินผ่านวันหนึ่งไม่นะ อย่า อย่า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 ผมขอโทษ ขอร้องผมไม่ได้ตั้งตั้งตั้งใจยิง โอ้ ไม่เอาอย่าอย่าอย่าใจเย็นใจเย็นนะครับ ใจเย็นนะครับ เงียบเงียบ อุ้ยโอ้ยมึงมึงมึงเกินอ่ะมึง แล้วแบบโอ้โหแล้วตรงนั้นมันมันว้าย โอ้ยเก็บนึกว่าจะเก็บไม่ได้ตรงนี้ปะโถเอ้ย ตรงไหนอีกวะไม่ตรงไหนอีกอะหา หามองมองหาก่อนหาไม่เจอ ตอนนี้เราขาดอะไรอะขาดกระดาษ ขาดกระดาษอีกอีกหนึ่งแผ่นคุณผู้ชม กระดาษอยู่ไหนวะ มันต้องมีมันโอ้โห กระดาษ Where is Where is paper Are you here โอ้แล้วก็ตุ๊กตาด้วยโอเค แล้วก็หาเทียน แต่ตอนนี้นะฮะเราอ่า หาหากระดาษไม่เจอเลยครับคุณผู้ชม กระดาษอีกเศษหนึ่งไปไหน นี่ป่ะเฮ้ยครบ ครบแล้วอ่าทีนี้เราก็ต้องหา ตุ๊กตาเราก็ได้แล้วหามีดเหรอ เชี่ย กูหล่อนหน้าจอนี้ว่ะ โอ้ my god อ่าแล้ว ที่เหลือมัน กูจะไปหาที่ไหนวะไม่เงยประตูนี้เปิดได้ปะ ได้ดิวะ โอ้โหโอ้โห ฟอร์ม มันบอกว่าอยู่ตามพื้นนี่ปะ เออเอาแล้วได้ ตอนนี้ณตอนนี้เราก็ ขาด ginger ginger มันแปลว่าอะไรวะ เฮ้ยเชี่ย กูเช็คโน้ตอยู่มึงมึงมาหลอกกูนะไม่เหี้ยห่าอะไรเนี่ย ห้องครัวมันจะต้องนี่ไงจริงด้วยมันตามสถานที่ แล้วมีดมีดมันก็ต้องอยู่ในครัวดิวะแล้วปิดไงวะกระดาษ มีดมีดก็ต้องอยู่ในครัวสิ ไหน มีดมีดอยู่ไหน มีดอยู่นี่หรือเปล่าวะ เอาหูแล้วมีด มีดอยู่ไหน มีดมึงอยู่ไหนมีดอยู่ไหนฮัลโหล มีดอยู่ในห้องน้ำเปล่าวะ คงจะไม่ใช่ อาจจะไม่อาจอาจจะ อาจจะไม่ไม่ไม่มีเลยอ่ะอ่ะไม่ใช่ว่าอาจจะมีอ่ะ ไหนว่ามีด โอ้โหแล้วชิ้นท้ายกูหาไม่เจอมีดไปไหนวะ ใจเย็นนะโลกต้องใจเย็นๆไว้ก่อน ใจเย็นๆมีดลืออยู่ใส ไม่มี ถ้าไม่มีก็ต้องขึ้นไปอ่ะโอ้ เหี้ย ส้นตีนเอ้ย ต้องหามีดคุณผู้ชมแล้วประเด็นคือมีดแม่งอยู่ไหนวะ มีดอยู่นี่เปล่าห้องครัวมันก็ต้องมีมีดดิใครมันจะไปเก็บหรือว่ามีดมันอยู่บน บนในนี่วะ ข้างนอกนี้ก็ไม่น่าใช่ผมว่าคุณผู้ชม มีดอะ มีด ปืนปืนไม่มีมีดก็ไม่มีชิบหายแล้วมีดมีด ต้องไปหามีดที่ไหนวะ หรือว่ามีดมันอยู่ตรงนี้เปล่าวะไม่น่าใช่อ่ะ มีดอะไรมันจะไปอยู่ตรงนี้วะ ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว โอ้โหแล้วมีดก็ไม่มีเลยนะฮะคุณผู้ชมตรงนี้นะฮะ มีดมีดแม่งไปไหนวะ อ้าวแล้วมีดมีดหายหามีดไม่เจออะ มีดมึงอยู่ไหนอะ มีด ฮัลโหล ถ้าอยู่นี่ก็เผยตัวออกมาได้เลยนะเจ้ามีดน้อย มัน อะ อ้าว อ๋อ เชี่ย มีดแม่งไปไหนวะ มีดไปไหนวะ นี่มีดอ่ะ นี่เปล่าวะเอ้า กูก็หาตั้งนานไอ้ชิบหาย <laughs> มีดมันอยู่ปักอยู่ในห้องน้ำครับคุณผู้ชม โอเคฮะผมว่าเราน่าจะต้องไปที่วงตรงนี้แหละผมเดานะ ใช่ไหมถูกต้อง บูชายัน เป็นไงล่ะมึงมันต้องปวดแสบปวดอ่ะอ้าว อะไรวะ อะไรอ่ะโอเคมึงชนะ มันบอกว่าเรา ชนะ หาทางออก ชนะแล้วมึงไม่ปล่อยกูไปง่ายทำไมมึงต้องไปให้กูมาหาทางออกวะเนี่ย หาทางออกนะครับคุณผู้ชม เราต้องระวังอีผีอีผีอีผีนี่ให้ดีนะฮะคุณผู้ชมครับ โอ้โห เชี่ย นี่ไม่ใช่ทางออกมึงหาอะไรไปโยนใส่กระจกไม่ได้วะ ทางออกมันก็ต้องอยู่ข้างล่างหรือข้างบนวะ นี่ปะ โอ้โห ทางออกพ่องดิดิ ไอโอ้ชิบหายทางออกพ่องดิ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกับช่อง Ferfeed Tv ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับบ๊ายบายแล้วเจอกันจุ๊บ